ทีนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันไปเลยไหม
ได้ครับผม
ว่าแบบองค์ไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ดูแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักทุกองค์หรอกก็จะได้
ครับ
เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
อ่ะองค์ไหนดีฮะ
เริ่มจากองค์แรกเลยก็ได้
องค์แรกเลยองค์ใหญ่นะครับ
ครับ
นี่นะครับ คุณรู้ไหมว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง
เท่าที่รู้ก็จะเป็นเหมือนกล่องไม้ขีด
อ๋อ
ครับ
เป็นพิมพ์กลักไม้ขีด
กากไม้ขีด
ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องไม้ขีดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าองค์นี้ไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ จะพิเศษ
ครับผม
ครับผมก็จะถือว่าเป็น
ครับ
rare item ที่เป็นของหายาก
ใช่
แล้ว ทำไมถึงไม่เป็นสี่เหลี่ยม
พอคือตามตำราเนี่ยนะครับปกติจะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ทีนี้มีองค์หนึ่งเนี่ยที่ผมเคยได้ยินมานะครับเขาเล่ากันมาว่าอาจารย์ทิมเนี่ยท่านพกติดตัวไว้ พิมพ์เนี่ยคนจะสร้างประมาณแค่10 กว่าองค์
ครับ
นะครับ
อ๋อถือว่าเป็นกรรมการ
ผู้สร้างใช่ครับเนื้อเหลือก็เลยสร้าง10 กว่าองค์
ครับ
ทีนี้ใช้เนื้อเยอะก็เลยสร้างได้ไม่เยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้สร้างก็เลยถวายให้อาจารย์ทิมไว้ติดตัว1 องค์
ครับ
นะครับแล้วทีนี้อาจารย์ทิมท่านก็พกติดตัวไว้แล้วก็ที่คิดว่า
ไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่าเขามีการฝนทำน้ำมนต์ทำยา
อ๋อก็ฝนข้างพระ
ใช่ครับ
นะครับด้านข้างที่เป็นพอเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บก็ฝนด้านข้างด้านข้างจนกลายเป็น
ใช่ ใช่ครับ
พิมพ์เหมือนเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมละ
ใช่ครับผมเลยลีเข้าไปด้วยครับผม
อืม
เนื้อว่านเนื้อยาอะไรอย่าง
ครับผม
ปีอะไรครับ
นี้เนาะ
2497ครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก ของวัดช้างให้เลยเหมือนกันเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นรุ่นแรกก็จะเป็นพิมพ์ที่เราคุ้นตา
อ๋อ ใช่ครับผมจะจำได้แบบเป็นทรงเหมือนเตารีดสามเหลี่ยมอะไรอย่างงี้
เป็นเนื้อว่าน ใช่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 
ขอชมสักนิดได้ไหมครับผม
ได้ครับผม อ่ะนี่ครับ แล้วที่เป็นทองทอง คืออะไรครับ
เพิ่งเคยเห็นองค์จริงครับผมเนี่ย
เพิ่งเคยเห็นองค์จริง
ใช่ครับเพราะว่าพระสร้างน้อยมากครับองค์นี้เป็นองค์ที่ลงในหนังสือ ในเป็นตำราของปู่ทวดเล่มมาตรฐานนะทุกเล่มครับ
ครับ ครับ
ทุกเล่มมีรูปองค์นี้
อ๋อก็แสดงว่าเป็นองค์พิเศษเป็นองค์ดาราที่อยู่ในหนังสือ
เนาะ องค์ดารา เออ ครับ
อ่า
เพิ่งเคยสัมผัสองค์จริงที่ท็อปเป็นทองเนี่ยก็มีการปิดทองไว้นะครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อว่านเดียวกับ97เลย
ครับผม อืมอ๋อองค์นี้ที่อยู่ในหนังสือของคุณชัยนฤทธิ์เพชรพันทองด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหลวงปู่ทวดที่เซียนพระยอมรับครับ
ไม่ทราบว่าคุณฉีพอทราบที่มาไหมครับเนี่ย
ผมไม่ทราบเลยครับ
โอ้แสดงว่ารุ่นพี่ของคุณเนี่ย
ครับ
นอกจาก ใจดีมีน้ำใจแล้วยังมีความประมาทด้วยนะ
ทำไมครับ
ที่เอาพระมาให้คุณยืมเอามาออกรายการเนี่ย
<laughs> เพื่อแฟนคลับแฟนเพจ
เออ อ่า ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า
ครับ
ผมเองก็ไม่สามารถที่จะเห็นองค์จริงง่ายๆอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่หิ้วมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาดูที่ไหน
ม
แบบนี้มีองค์เดียวเหรอ
ี
ที่เป็นมนแบบนี้มีองค์เดียวปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับจะสร้าง 10 กว่าองค์
อ่าฮะ 10 กว่าองค์
ราคาข้างวัดเห็นล่าสุดเนี่ยขายไปก็หลัก10 ล้านนะครับ
หลักสิบอุ๊ยนี่ก็สามารถเทียบเท่าสมเด็จวัดระฆังได้เลย
ใช่แต่หายากกว่าสมเด็จวัดระฆังครับ
อ๋อ
เพราะสร้าง10
โหมีหนึ่งเดียวด้วย
อ๋อสร้างน้อยแล้วพิมพ์นี้
อืม
สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีเงินยังพอซื้อได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีแค่10 กว่าองค์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคนที่เป็น มหาเศรษฐีนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็ใช่เขาก็คงไม่ได้ปล่อยให้บูชาง่ายๆ
ครับผู้หลักผู้ใหญ่
เอาละเริ่มสงสัยแล้วว่ารุ่นพี่คุณเนี่ยไปได้มาได้ยังไง <laughs> ยิ่ง
ด้วยความเมตตาเลยครับ
ถ้าแบบว่าติดตัวหมายถึงว่าเป็นพระที่ติดตัวท่านพระอาจารย์ทิมเนี่ยก็อาจจะเป็นพระที่แบบว่าอยู่ในย่ามของท่านหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้
โอ้เป็นบุญเป็นบุญมากเลยเพราะว่า
เช่นกันเลยต้องขอบคุณพี่เขามากเลยครับ
ถ้าไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวองค์นี้ก็เลยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งก่อนเลยเนาะที่อยู่ข้างนี้เพราะว่าด้วยความหายาก
ใช่ครับผม ครับผม
ครับผม